สวัสดีครับผมก๊อฟ Mega Moto นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์รถคลาสสิกรถสะสมรถหายากทุกชนิดนะครับรวมไปถึงบิ๊กไบค์ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผม มาโม้หน่อยดีกว่าอยากจะโม้ให้ฟังนะครับเพราะว่าเราไปได้รถคันหนึ่งสภาพค่อนข้างสวยและสมบูรณ์มากๆซึ่งผมบอกเลยนะในตลาดตอนนี้รถสภาพแบบนี้เนี่ยหายากมาก ต้องเป็นนักสะสมเท่านั้นที่เราไปหามาไปค้นหามาไป search หามาผมหาเจ้า W หนึ่งสองหก นะตัวนี้คือ Benz W หนึ่งสองหก นะฮะหามานานมากกว่าเจอคันดีๆสักคันหนึ่งซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกที่ผมได้มาอยากจะบอกว่า สภาพสุดยอดมากวันนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่ต้องการรถเบนซ์รุ่นนี้เพื่อที่จะเอาไปสะสมต่อนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อกี้นะฮะผมก็เลยลืมบอก จะบอกว่ารีวิวครั้งแรกนะฮะ
ครับ
ก็เกรงไปนิดนึงเมื่อกี้ลืมบอกเลยตัวนี้เนี่ยเป็น W หนึ่งสองหก นะฮะ สามร้อย เอส อี แอล
เอส แอล ใช่
ใช่ซึ่งหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยคือรถตัวยาว
อ่า
นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยหารถตัวยาวได้ค่อนข้างยากมาก เพราะว่า
ใช่
รถตัวยาวนี่น้อยมาก ที่คุณผู้ชมเห็นกันจริงๆอ่ะส่วนมากจะเป็นตัวสั้นซะมากกว่า
ถูกต้องและคันนี้เนี่ยสภาพสมบูรณ์มากดู
นะฮะ ลองดูคุณลองดูสีนี่โหเงาแบบช่ำๆสีดำนี่โอ้โหบาดตาจริงๆคุณผู้ชม นี่ผมบอกเลยยาง คุณเห็นไหมยางนี่ขอบขาวแท้ๆนะฮะของดันลอปนะฮะ
แพงมากด้วย
Made in Japan เส้นหนึ่งเกือบหมื่นบาท
อ่าทั้งหมดสี่เส้น
ฝาครอบ อ่าใช่ฝาครอบล้อนี่ของเดิมนะฮะติดรถมานะฮะ
ซึ่งผมต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็มา restore
อ่า
ทำใหม่
อ่า
ผมบอกเลย สามแสน สี่แสน ก็ไม่อยู่หรอกครับ
หมดเป็นแสนแน่นอนผมบอกเลยนะฮะกับสภาพที่คุณกำลังเห็นเนี่ยเห็นไหมนี่กาบ
ใช่
ของเดิมทุกอย่างอยู่ครบ สวยๆเลยผมไม่รู้จะตำหนิหรือว่าติรถคันนี้ตรงไหนทรงนี่สวยมากนะเส้นคมนะสันนะตรงเด๊ะตั้งแต่หัวยันท้ายคุณผู้ชมลองดูนะฮะคิ้วโครเมียมเนี่ยส่วนมากนะบอกเลยนะก๊อฟมันจะอ่ะถ้าอยู่ก็สภาพบิดบี้
ไม่อยู่ หรือไม่ก็เบี้ยว ใช่
เบี้ยวแต่คันนี้อยู่ในสภาพที่เรียกว่าสมบูรณ์ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยคิ้วโครเมียมเนี่ยครบรอบคันเลยคุณผู้ชมลองดู
แล้วต้องบอกด้วยนะ รถคันนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยจอดไว้อย่างดีในที่ร่ม
ครับคุมผ้าตลอดผมบอกเลยคันนี้
นะ ใช่ ผมไปเนี่ยผมตกใจ
ได้ไปคุ้ม
ผมบอกตรงเลยนะ
อ่ะ
เบนซ์เมื่อวานเราไปซื้อกับเบนซ์
อ่ะ อ่ะใช่
ซื้อมาโคตรแพงอ่ะ ผมบอกเลย
อ่ะใช่
ผมไม่เคยซื้อรถแบบแพงขนาดนี้
ใช่แต่ทำไมต้องยอม
ต้องยอม
คุณดูสภาพคือต้องบอกว่าเราไปหาหนึ่งสองหกกันมาเนี่ยหลายคันแล้วโหเจอแต่สภาพแบบโอ้โหรับไม่ได้
ผมบอกเลยนะไปหาหนึ่งสองหกตลอด
อ่า
แต่ไม่เคยได้ซื้อกลับแม้แต่คันเดียว
ใช่ใช่ใช่แต่คันนี้แพงเท่าไหร่ผมก็ต้องควัก
คุณดูคันนี้ ถูกต้อง มาถึงฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ดูนะฮะ กริประยิบระยับเหมือนกัน
อ่าใช่สิ่งที่มันชอบขาดหายกับรุ่นนี้นะฮะคือนี่กันชนโครเมียมคุณผู้ชมเห็นไหมโครเมียมตัวนี้สวยสวยเลยผมบอกเลยบางคันนะบุบบุบบี้บี้นะเบี้ยวเบี้ยวแหว่งแหว่งนะคันนี้มาเราจัดให้เต็มพร้อมครบเลยนะฮะทุกอย่าง
คือผมใช้คำนี้ดีกว่า ขอโทษนะฮะ โคตรสวย
สวยมากจริงๆสวย
จริง มันหายากอ่ะ คือรถสภาพนี้
แล้ว อืมแล้วก็อีกนิดนึงฮะคุณผู้ชมลองดูขับกันยาวๆเลย นี่ได้ถึงมกราหกสี่นะครับ ขับไปคุณผู้ชมสบายใจเลยนะฮะต่อทะเบียนทีก็ปีหน้านะฮะ
ใช่นะฮะดูนะครับ ดูดูสภาพ คือไม่รู้จะบรรยายยังไงจริงๆ
คือเขาเรียกว่าสภาพเทพอ่ะโหมันมันเกิดมาเพื่อคุณจริงๆคันนี้
ผมจะบอกว่าเมื่อวานผมลงรูปไปแค่รูปเดียวนะ
อ่า
รูปเดียวจริงๆ
อ่า
ลูกค้าโทรมาเยอะมาก
บอกเลยว่าสายไหมฮะ
ใช่
และตัวยาว
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวให้ดูก่อนดีกว่า ผมยังไม่เปิดราคาให้ใครทั้งสิ้นเมื่อวานนะ
อ่า
ผมให้ดูก่อน ผมให้ดูสภาพรถก่อน
ให้
อยากโชว์ครับเบนซ์เราอยากโชว์บั้นท้ายมาก
อ่า บ้านท้ายโอเค
ดูนะฮะ
ลองดูก่อนคุณผู้ชมลองดูนี่ที่บอกนี่โอ้ดูนี่ซึ่งมันสวยงามมากๆเลยมันคือมันมันเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะโครเมียมตรงนี้โอ้โหสวยจริงๆนะไฟท้ายนี่คุณผู้ชมเห็นไหมไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะสวยๆนะครับผมโอ้โห
คือต้องบอกว่านะรถสีดำและมีคิ้วโครเมียมตัด
อ่า
แบบมันเข้ากันอะ
มันเข้ากันใช่ครับ
ถ้าเกิดขับกลางคืนนี่ผมบอกเลยระยิบระยับแน่นอน
สวยงามแน่นอนอ่ะคันนี้นะครับคุณผู้ชมนะผมขออนุญาตนะฮะเปิดห้องเอ่อห้องเขาเรียกว่าห้องเก็บของเนี่ยท้ายรถนะฮะให้คุณผู้ชมดู
อ่า
ตี
ดูซะก่อน
ยังใหญ่แล้วก็คือมันสะอาดตามากๆอ่าลองดูนะฮะใต้พรมนะว่าเราจะพบกับอะไรนี่คุณผู้ชมลองดู
ตะลึงอ่ะ
ยางอะไร
แม่แรง
แมลง
ครบนะครับ
ทุกอ่าที่เป็นถาดน็อตอยู่ครบทุกอย่างนะสภาพสวยมาก
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
ท้ายสวยจริงๆตัวไฟสามเหลี่ยมนี่ก็ยังอยู่นะครับคุณผู้ชมนะทุกอย่างเรียกว่าครบจริงๆ
ยังอยู่ครบนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับ เสาอากาศเดิมยังใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเปิดวิทยุนะฮะ เสาจะ
ขึ้น
ขึ้น เออ
อ่า
อ่าไหนลองปิดวิทยุดิ อ่า ขึ้นลงปกตินะครับ
สมบูรณ์ perfect จริงๆ
อ่ามาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องฝาดำสภาพสวยมากครับ แห้งๆ ขับดีนะครับ ผมบอกเลยคันนี้เหยียบติดเท้ามาก เพราะว่าผมขับกลับมาด้วยตัวเองนะครับ การันตีแน่นอนครับ ยังไงก็น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยคุยกับ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของเก่ารถคันนี้นะครับ เขาบอกว่าคันนี้เนี่ย หยิบกุญแจมาไม่ว่าจะไปสุพรรณหรือจะไปเที่ยวไหนเนี่ยสามารถออกได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องมากังวลเรื่องที่จะไปกินข้าวลิงกลางทางไม่มีแน่นอนครับ แล้วตรงนี้นะฮะตรงนี้ ตรงนี้จะมีเพจอยู่ อันนี้คือเพจเดิมเขานะฮะ สวยงามครับ บอกเลยสมบูรณ์มากๆ
มาถึงด้านภายในนะครับคุณผู้ชมนะเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าภายในคันนี้นะเขาเรียกว่า เอ็ม บี Tech Blue หรือว่าเป็นสีฟ้าเดิมๆทั้งคันมาจากโรงงานเลยนะสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะคุณผู้ชมลองดูหนังนี่ผมบอกเลยว่าสภาพแทบร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นหนังเดิมหมดเลยนะครับ
หนังเดิม
หนังเดิมหมดเลยลายไม้เดิมด้วย
อ่า หนังเดิมโรงงานใช่ซึ่งอยู่ในสภาพสวยงามมากลองดูขอบประตูนี่ยังเป็นสีน้ำเงินเลยฮะก๊อฟดู
สุดยอดอะ
ขอบดูโอ้โห อ่าผมขออนุญาต test กระจกไฟฟ้านิดนึงนะครับ
ออมสิน เพิ่มเติมเพลงเพราะๆ
กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติลื่นๆเลยนี่คุณผู้ชมลองดูโอ้โห ขออนุญาตลงอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าต่อมานะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองกระจกมองข้างนะครับผมปรับไปทางซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ขวาฮะ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับผม ลงครับผมโอ้โหเรียกกันได้ว่าใช้งานได้
สมบูรณ์นะครับ
นะฮะต่อมานะฮะคุณผู้ชมลองดูนี่เบาะนี่หนังนี่ก๊อฟลองดูดิโอ้โห
อ่า หนังเดิม
perfect มากผมบอกเลย perfect จริงๆหนัง
ผมนั่งมาเมื่อวานหนังไม่มีซุดเลยนะครับ
หนังเดิมแล้วมันสวยเขารักษาได้ดีมากอ่ะคุณลองดูดิ
โอ้โหสุดจริงคุณดูพรมดิพรม
พรม พรมนี่สีเดิมทุกอย่างคือเดิมมาจากโรงงานนะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยคุณผู้ชมลองดูฮะลองดูนี่ด้าน dashboard ครับหรือว่าคอนโซลนะคุณดูดิ ไม่มีแตกเลยไม่มียับไม่มีย่นเลยหนังเขายังอยู่ในสภาพเรียกได้ว่าสภาพสมบูรณ์แทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่านะฮะ
หายากนะผมบอกเลยเห็นแล้วแบบโอ้โหแทบร้องไห้ผมบอกเลย
อ่าจริงๆครับร้องไห้นะ
ใช่
เสียดายมากถ่ายไปก็เสียดายไปนะคุณผู้ชม
ใช่
นี่ช่องแอร์ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์และใช้งานได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะ
ไม่มีแตกหักนะครับนี่ไม่มีแตกหักนะเลื่อนได้นะนี่เลื่อนได้
อ่า ใช่ทุกอย่างใช้งานได้แล้วบอกว่าแอร์หนาวมากเพราะว่าผมบอกเลยเมื่อวานคันนี้ก็ไปซื้อเองขับมาเองด้วย
เลื่อนได้ ใช่
อ่าคุณผู้ชมได้นี่วิทยุอะไรวิทยุเป็นซีดีนะเป็นซีดีนะครับผม
วิทยุไม่เดิมอย่างเดียวนะฮะ
อ่าไม่เดิมนะนอกนั้น สวยงามครับผมอยู่ครบครบเลย
ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้ครับผม
อ่า
ส่วนเกาะพีพี
มาถึงด้านแผงประตูฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมนะผมบอกเลยว่ามันยังอยู่ในสภาพที่มันสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะมีตำหนิเพียงเล็กน้อยนะครับหนังนี้เป็นหนังเดิมผมการันตีเลยนะเดิมเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชมนะสวยงามครับผมขออนุญาตนิดนึงนะเทสกระจกมองข้างเออกระจกไฟฟ้านิดนึงก่อน
อ่ากระจกไฟฟ้าครับ
ลงครับโหลื่นๆเนียนๆเลยบอกเลยขึ้นโอ้โหอ่ะและกระจกปรับหูช้าง
เออ ผมต้องบอกก่อนนะครับกระจกฝั่งฝั่งคนขับ
ครับ
แมนนวลนะครับอัตโนมือจากโรงงานนะครับปรับได้ปกตินะครับ
เน้นนวดนะฮะใช่ ปกติจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่
อ่าลองดูกันนะครับ
อ่าต่อมานะคุณผู้ชมนะฝั่งคนขับนะฮะเป็นเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดคุณผู้ชมลองดูดิโอ้โห มันแน่นจริงๆอ่ะหนังเดิมแล้วแน่นๆเลยไม่มียุบเลยลองดูสวยงามมันสวยมากๆอ่ะผมบอกโอ้โห
ใช่ แล้วมีพักแขนด้วยนะเบนซ์
ใช่อันนี้ในสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะผมชอบมากเลยครับกับพักแขนครับ
อ่า อ่าเป็นไงงงงง
อ่า งง
งง
<laughs> อ่าตรงนี้ลืมลืมลืมพอดีมันหลายคันหน่อยโอเค
งงหาไม่เจออ่าใช่ ใช่งง
ใช้งานได้นี่ปกติเลยนี่
ปกตินะครับ
ส่วนมากตัวนี้ชอบเด้งหลุดหายไปแล้ว
ใช่ อ่ามาดูตรงด้านพวงมาลัยกันนะครับ
พวงมาลัยผมบอกเลยนะว่าหนังก็จริงๆมันเป็นหนังเดิมแต่ก็มีตำหนิตามการใช้งานซึ่งจริงๆตรงนี้ผมว่าเล็กน้อยนะแล้วผมไม่แนะนำให้ไปหุ้มใหม่ด้วยนะเขาเรียกว่าสภาพของกาลเวลา
จริงๆผมบอกเลยไม่น่าเกลียดแล้วก็
อ่าไม่น่าเกลียด
พวงมาลัยเนี่ยขับเข้ามือมากนะครับไม่มีย้วยปกติพวงมาลัยรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นปีขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมลองบีบดูมันจะย้วย
อ่า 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 อ่าใช่ครับอันนี้ก็คือยังแข็งยังแน่นเรียกว่าแน่นอยู่นะสวยงามนะต่อมาคุณผู้ชมลองดูนะไมค์ครับด้านไมค์ครับผมคันนี้นะยืนยันการันตีเลยคุณผู้ชมลองดูเลขไมค์กันให้ชัดๆนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเท่านั้นนะครับร้านเราขายแต่ไมค์แท้ๆนะครับยืนยันการันตีนะว่าไม่มีการกรอไมค์แน่นอน
และต้องบอกว่าเป็นไมค์แท้จริงๆด้วยนะครับ
ใช่ฮะ
รถคันนี้มือน้อยมากสามมือ
น้อยมากใช่ใช่ใช่
คุณลองคิดดูว่ารถกี่ปีแล้ว
ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไฟเพดาน
อ่ะคุณผู้ชมลองดูนะฮะไฟเพดานนะครับ
นี่ ไฟรัดเบลยังอยู่นะครับ
นี่
ไฟอ่านหนังสือไฟดูส่องแผนที่ยังอยู่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทุกอย่างใช้งานได้ครับเปิดปิดได้ครับนี่ ครบถ้วนจริงๆคันนี้
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ย มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมนะเริ่มจากแผงประตูฝั่งขวานะคุณผู้ชมลองดูดิโอ้โห ขนลุกก็บอกเลยได้คันนี้จริงๆโอ้โหผมรีวิวจากจิตวิญญาณที่ผมเล่นรถคลาสสิกมาเลยนะมันสวยจริงๆคุณผู้ชมลองดูนี่มีเก๊ะนี่ที่เขาเรียกว่าที่เขี่ยบุหรี่สมัยก่อนเนี่ย
อ่าใช่
ใช้งานได้เปิดได้ทุกอย่างอยู่ครบจริงๆนะขออนุญาตเทสกระจกไฟฟ้านิดนึง โอ้โหลื่นๆเลย ลื่นๆไปเลย
คือผมบอกแล้วนะถ้าเกิดคนเล่นรถคลาสสิกนะ คุณต้องอินกับรถ
อ่า
ขับไปคุณต้องยิ้มได้คอนเซ็ปต์ผมนะ
อ่า ใช่
ผมขับรถคันนี้ผมบอกเลยยิ้มตลอดทาง
สุดยอดมากเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่าต่อมาคุณผู้ชมลองดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อนแผงประตู
อ้าวขอโทษขอโทษที่โชว์ฝั่งนี้นิดนึง
อ่า
อ่าแผงประตูคุณผู้ชมลองดูเหมือนที่ผมบอกนะผมการันตีเลยสภาพคันนี้หนึ่งในตองอูเลยดีกว่าความเดิมของมันหนังเดิมของมันทุกอย่างใช้ได้นี่เก๊ะเคียบุหรี่ทุกอย่างยังอยู่คุณผู้ชมลองดูนี่เห็นไหมอ่ะกระจกนิดนึง ว้าว รีวิวไปขนลุกไปอยากได้ ใจ
ผมต้องบอกก่อนนะเบนซ์เมื่อวานน่ะ
เออ
ตอนโทรไปหาผู้ใหญ่ท่านนี้
อ่า
เขาบอกว่าไงรู้ไหม
อ่า
เขาบอกว่าคุณมาดูเถอะรถสวยแน่นอนผมยึดติดกับคันคำนี้มาก
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เราถึง
ถ้าเกิดคำนี้อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดพูดคำนี้ออกมาผมต้องออก
อืม อืม เราก็เลยออกไปดูกันนะฮะ
เออ
อ่ะคุณผู้ชมลองดูนี่ หนังนี่หูย มันสวยจริงๆคุณผู้ชมลองดูเลย โอ้โห
หนังเดิมนะครับจีบเดิมเห็นไหม
สวยงามมากนะคุณผู้ชม แล้วดู ดูก๊อฟดูข้างหลังนี่ สีฟ้านี่ โอ้โห เป็นไง
สุดยอดมีเท้าแขนนะเท้าแขน
เป็นไงเท้าแขน ครบทุกอย่าง โอ้โห สบาย และที่บอกนะว่ามันเป็นตัวยาว คุณผู้ชมลองดูดิ นั่งอ่ะ ปกติคนเราก็นั่งอย่างนี้ นั่งโอ้โห
กว้าง
นั่ง เรียกว่านอนไปเลยดีกว่า อย่างเงี้ย
คือมันจะมี เอส อี และ เอส อี แอล คำว่าเอส
ใช่
อี นะครับคือตัวสั้น เอสอี
อ่า
แอล คือตัวยาว ตัวยาวตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าฐานล้อจะกว้างขึ้นยาวขึ้น
อ่า กว้างกว้างขึ้นใช่ ประตูด้านหลังช่วงห้องโดยสารข้างหลังมันก็เลยยาวอย่างเงี้ยคุณผู้ชมลองดูดิ
อ่า
นั่งแบบยืดขาสบายๆเลยอ่ะ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะ คุณผู้ชมลองดูนะ ไม่ต้องกลัวว่าข้างหลังไม่เย็น ผมบอกเลย ผมการันตีเลย คันนี้แอร์เย็นมาก เขาเรียกว่าเย็นจนหนาวต้องร้องขอชีวิตนี่ คุณผู้ชมลองดู
ตู้แอร์แยกด้านหลังนะครับ
ตู้แอร์แยกใช้งานได้ ไม่ต้องกลัวเลยนะ ว่าแอร์ด้านหน้าจะไม่ถึงข้างหลัง ถึงแน่นอน บอกเลยนะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวยาวนะฮะ นั่งสบายมากนะฮะ คือไม่ใช่ว่าแค่ด้านหลังนะ ห้องโดยสารยาวมันใหญ่นะ นั่งสบาย ข้างหน้าเนี่ยผมบอกเลยนี่ยืดเท้าสุดยังนั่งสบาย ข้างหลังนี่ก็ยังเหลือพื้นที่กว้างขวางใช่ไหมอุ้ม
โหกว้างมากอะ
ดูดิเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะฮะ
โอ้โห
กว้างกว้างมาก
นี่ผมยืดเท้าสุดนะเนี่ย
แล้วต้องบอกก่อนเนี่ยระหว่างที่ให้ดูข้างหลังคุณดูสภาพ
โอ้โห
คืออุ้มอุ้มบอกว่าไงนะเก็บภายนอกว่าแล้วภายในเนี่ยเก็บยากสุดนะที่จะให้
สุดยอด
คือ
สมบูรณ์ขนาดนี้นะ
ใช่ต้องอธิบายนิดนึงว่าผมด้วยความที่ผมเจอรถเก่าเยอะใช่ไหมพี่เก็บภายนอกเนี่ยจะให้เนียบแค่ไหนเนี่ยมันก็คืองาน
อืม
hand แบบงานแบบงานฝีมืออะพี่
อ่า อ่าอ่า
ช่างเก่งสีก็สวยได้
อ่าอ่า
แต่คำว่าภายในสวยเนี่ยพี่จะสามารถหาช่องแอร์อย่างเงี้ยสวยๆแบบเนี้ย
อ่า
พี่จะหาได้ยังไง
อืม
ถูกไหมคือภายในอ่ะสวย
ใช่
คอนโซลดูดิ
หายากมาก
คือบอกแล้วมันสมบูรณ์มากอ่ะ สมบูรณ์มากมากมากอ่ะ
ใช่
อันนี้
แล้วเรื่องการขับขี่นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวโล่งๆขอ kick down ก่อนเลย
นั่นไง
เออ
เดี๋ยว
ผมบอกเลยนะเมื่อวานรถคันนี้เนี่ยผมวิ่งบนทางด่วนมานะ
อ่า
ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกบนทางด่วนมีโค้งด้วย
อ่า
ไม่มีสั่นคลอน
หนึบ
ใช่อ่ะเอาแค่เมื่อกี้นะครับ kick down เนี่ยผมว่าอัตราเร่งแบบ โหคิดว่าแบบ รถป้ายแดงเลยอ่ะกดพุ่งมาผมว่าสภาพ
อืม ใช่
เครื่องยนต์ตัวเนี้ยผมให้เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ ใช่
อัตราเร่งดีมากแล้วมีเกียร์เกียร์เปลี่ยนแบบนิ่มมาก
อืม
แล้วที่แบบเซอร์ไพรส์มากคือช่วงล่างอ่ะพี่แบบหูยนิ่มละมุนนิ่มแบบ ผมเคยเข้าใจมาผมว่า มีโอกาสจับรุ่นเนี้ยน้อยมาก
อืม
ผมจะเข้าใจมาตลอดว่าเบนซ์ปาวานเนี่ยแหละคือ the best ของช่วงล่างแล้ว
อ่าอ่า
พอมาขับคันเนี้ยโหผมลบความคิดนั้นออกเลย
อ่า
คือมันแบบใกล้เคียงชนิดที่แบบจับผมนั่งปิดตาพี่ผมยังบอกว่าคันนี้คือหนึ่งสี่ศูนย์เลย
อ่า อ่า
มันนิ่มมากนิ่มแบบโหเหลือเชื่อเลยอ่ะ
รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมพี่ถึงค้นหารุ่นนี้ อ่า
ไม่แพ้รถป้ายแดงเลยนะ ผมบอกเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือช่วงล่างหรืออัตราเร่งนะครับ
ใช่
ทุกอย่างดีสมบูรณ์ perfect เลยผมการันตีจริงๆคันนี้
แล้วคือเนี่ยเสียดายนะคลิปนี้เราไม่ได้เอาขวดน้ำอะไรมาตั้งให้โชว์คือระหว่างเนี่ยเราคันคารถติดอ่ะ เครื่องเงียบแบบไม่มีเสียง
ใช่
การสั่นสะเทือนของเครื่องที่แบบ มันจะต้องแบบเครื่องยนต์มันจะต้องมีดืดๆๆๆหน่อย
อ่า
กระพือกระพือ
อ่า
อ่ะคันนี้ไม่มีเลย
เรียบเรียบ
กล้าท้ายมาขับดิไม่มีเลยจริงๆแบบโหแปลว่าอย่างเงี้ยคือแท่นเครื่องเนี่ยยังดีแน่นอนแท่น
อ่า
ผมถึงบอกแล้วไงว่าขับต้องยิ้มได้
เครื่องแน่น เครื่องดี
อืม
นึกออกไหมเบนซ์ขับรถพวกนี้คุณต้องยิ้มได้ไม่ใช่ขับแล้วคุณมีความกังวลอยู่เสมอว่าจะต้องไปกินข้าวลิง
ใช่ ใช่ใช่ เนี่ยผม จริง
อ่าคันนี้ไม่ใช่นะคุณลบภาพนั้นทิ้งไปเลย
โอ้โห รีวิวไปยิ้มไปเลยใจสั่นเลยอยากได้ โอ้โหจริง
ผมให้เวลา ไม่เกินสองวัน ออกแน่นอน
ปิว
ถ้าไม่ออก รู้นะ
<laughs> เก็บ
รู้กันนะ
คือคือจะหาว่าผมพูดเวอร์ก็ได้นะแต่ผมขอพูดจริงๆนะพี่ผมกล้าท้าเลยรุ่นนี้ในประเทศไทยเอามาเรียงสิบคัน คันนี้ติดหนึ่งในสิบแน่นอนถ้าเอาแบบ รถที่มีในตลาดตอนนี้
อืม
ถ้าเอาแบบมาจอดเรียงประกวดกันเลยนะผมให้คันนี้สวยในระดับในระดับประเทศเนี่ย
อืม
ผมให้ไม่เกินห้าด้วยหนึ่งถึงห้าเนี่ยคันนี้ติดแน่นอนเพราะมันสวยแบบโหไม่รู้จะระบรรยายยังไงเลยอ่ะ
อืม
แล้วผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่า ถ้าเกิดกระทู้นี้ ดูวันที่นะว่าคุณดูวันที่เท่าไหร่
อ่า
ถ้าเกิดมันเกินสองวันไปแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องโทรมา
อ่า อ่า
นะผมเคยไปอ่านคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งโอ้ยรถดีๆเจ้าของร้านเก็บหมด มันไม่ทุกคันหรอกครับ ผมจะเปิดเสนอให้คุณก่อน
อ่า ใช
และมีระยะเวลาให้คุณก่อนว่าคุณจะเอาไหมถ้าคุณเอาคุณซื้อไป
่ อ่า
คุณไม่เอาผมฟาดเรียบหมดครับ
เราก็เก็บ
ออกเลย น้ำใจนักกีฬา จากสองวันเป็นสองชั่วโมงได้ไหมเนี่ย
กลับบ้านกลับร้านเลยดีกว่าไปเอากลับบ้านจอดบ้านแล้วไม่ต้องขายแล้ว
กลับร้านก็ไปแล้ว จบแล้ว กลับร้านก็จบแล้ว
เอ้ย
สักที
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้อู้ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Mercedes benz นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองหก สามร้อย เอส อี แอล ตัวยาวคันนี้
ครับ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไปซื้อรถจริงๆในท้องตลาดมันมีนะเบนซ์
อืม มันมี
ตั้งแต่ราคาแสนกว่าบาท
มันมีไม่ใช่ไม่มี
สองแสนกว่าแต่ถ้าเกิดผมให้คุณผู้ชมคิดง่ายๆซื้อสภาพนั้นไป restore ทำใหม่แบบคันนี้
อ่า อ่าอ่า
คุณผู้ชมจะหมดเท่าไหร่
อ่า
นะครับคันนี้เนี่ยเดิมนะยังไม่ได้ restore นะแต่มันเป็นของเดิมที่มันมาแบบนี้
อ่า ใช่
นะฮะวันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคานะครับในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ
ครับ
ใครที่ชอบรีบโทรนะครับผมบอกเลยสายไหมเบนเชื่อเราไหม
แน่นอนแน่นอนแน่นอนสายมาแน่นอน
ผมให้ไม่เกินสองวันออกแน่นอนผมการันตี
ซื้อให้ทันผมบอกเลยนะฮะ
นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ทุกคันนะครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ซื้อให้ทันนะครับ
กด subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ